รถสวยหรูหราดูดี สภาพดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสาม โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ลายไม้รอบคัน กุญแจรีโมท แอร์แบ็กคู่ พวงมาลัย multifunction เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี และก็แอร์ดิจิตอลค่ะ ภายในหรูหราดูดีกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญมีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ ด้านหลังหรูหรากว้างนั่งสบายมากๆเลย มีแอร์ตอนหลังเย็นทั่วถึง ฟรีดาวน์ส่ง แปดพัน บาท คนซื้อรายรับรวมที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี แอส ไอ นำหน้า เอส ไอ เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ